พูดคุยกับมือปราบดีกว่าอ่าเป็นอดีตตำรวจที่เป็นมือปราบหลายๆเรื่องนะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะตอนนี้ผู้การฯแต้มอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะผู้การฯแต้มค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีวิชัยสังขภัยครับน้องทั้งสองท่านครับ
ค่ะผู้
ครับ
ค่ะผู้การฯแต้มค่ะก่อนที่จะไปเรื่องความผิดอื่นๆขออนุญาตถามเป็นข้อมูลนิดนึงความรู้นิดนึงค่ะว่า
ครับ ครับ ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ ตำรวจบอกว่าอ่ะตอนเนี้ย มีหกคนเป็นผู้ต้องหาแล้วนะแต่ยังไม่ได้มีความผิดยังไม่ได้มีข้อหาอันนี้มันมันมันเป็นเรื่องปกติ
อืมยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เออยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
มันเรียกผู้ต้องหาได้เหรอครับ
คือ
ได้เหรอคะ
คือคืออย่างนี้ครับเวลามีคนมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม
มาร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย ถ้าเป็นกระทำความผิดเนี่ย เมื่อยังไม่ได้ฟ้องศาลเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้ต้องหาถ้าฟ้องศาลก็ถือว่าจำเลย ดังนั้นเวลาใช้คำพูดเนี่ยคือเป็นผู้ต้องหาได้แต่แต่แต่ ที่ที่ผมสงสัยว่าเมื่อมีการร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้ว คนที่ถูกกล่าวโทษมาพบมาต่อหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาหรือเปล่า จริงๆแล้วต้องแจ้งข้อกล่าวหานะครับ แต่ตำรวจอาจจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ได้นะครับ
อ๋ออาจจะแจ้งแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเผยกับสื่ออย่าง
อืม ว่าเป็น
ครับ
นี้
ข้อกล่าวหา
อ่
ครับ
ไหนอย่างนี้เหรอ
พอ
า
เออ
แจ้งข้อกล่าว
เข้าใจแล้ว
ใช่
หาแล้วก็ปล่อยตัวไปเพราะว่าเขามามาปรากฏต่อหน้าก็
อ๋อ
อาจจะแจ้งข้อกล่าวหาไปครับ
ค่ะเอ่อผู้การฯแต้มคะแล้วคดี ดิไอคอนเนี่ยค่ะตอนนี้ขอถามถึงเรื่องของยอดตัวเลขนิดนึงนะคะว่าตัวเลขผู้เสียหายที่สูงขึ้นเรื่อยๆมูลค่าความเสียหายที่สูงขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ส่งผลกับทางคดียังไงคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับอ่าจริงๆแล้วอยากจะให้ ผมอยากจะวิงวอนให้คนเนี่ยมาแจ้งเยอะๆนะครับแล้วเราจะได้รู้ยอดผู้เสียหายและเราก็จะได้รู้พฤติกรรมของการกระทำความผิดของบุคคลที่เรากล่าวถึงกันว่ากระทำความผิดหรือไม่อย่างไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นว่าคดีนี้จะต้องอยู่ ดี เอส ไอ หรือตำรวจอยู่ที่ไหนก็เป็นพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน และผมมองว่าอยู่ที่ตำรวจจะดีซะด้วยเพราะเขามีพนักงานสอบสวนจำนวนมาก เพราะคนมาแจ้งมาก ดี เอส ไอ ในพนักงานสอบสวนผมว่าอยู่ในในที่จำกัด คนน้อย คดีอาจจะคืบช้าด้วยถ้าอยู่ตำรวจเนี่ยเขามีระดมและสามารถจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษทุกท้องที่ได้ นะครับดังนั้นผมว่าอยากจะให้ตำรวจนี่ทำ แต่ต้องทำโดยเร็วเพราะมีเกิดความเสียหายเพราะจะได้เกิดความยุติธรรมอันนี้เป็นหลักครับ
ครับ เท่าที่ท่านผู้การเห็นนะครับข้อมูลจากสื่อเองหรืออาจจะจากวงในเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงลูกน้องเก่าอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
เท่าที่ดูตอนนี้มีโอกาสที่คดีนี้จะมีคนที่มีความผิดจริงแล้วก็ติดคุกคล้ายๆเหมือนกับ
ครับ
Forex ทรี ดี ไหมครับ
เอาอย่างนี้ครับ คือกฎหมายมันบอกอยู่แล้ว ว่าถ้า คุณเนี่ย ทุจริต หลอกลวงผู้อื่น แสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงที่ควรแจ้ง และได้ไปซึ่งทรัพย์สินอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกง และถ้าคนจำนวนมากก็คือฉ้อโกงประชาชน พอผิดข้อโกงประชาชนเนี่ยมันเข้ากฎหมายฟอกเงินต้องยึดทรัพย์และถ้าผิดต้องเอาทรัพย์สินที่คุณได้ไปมาเฉลี่ยให้กับผู้เสียหายแล้วถ้าเรามายึดหลักตรงนี้ก็ไปดูว่าไอ้เจตนาของคุณตั้งแต่แรกเนี่ยคุณทุจริตไหมคุณรู้ไหมว่าการกระทำอย่างนี้คือการหลอกลวง ใช่ไหม ขายสินค้าไม่ตรงโฆษณาไม่ตรงร่วมการลงทุน โดยผิดกฎหมายอย่างเงี้ยไอ้มันผิดกฎหมายคุณรู้อยู่แล้ว ว่าคนจะเกิดความเสียหายอย่างเช่นคุณมาลงทุนแล้วพวกคุณเอาสินค้าไปไปหา สมาชิกต่อๆนี่คุณรู้ไหมว่าสินค้าที่คุณไปขายแล้วเขาขายได้ปะก็เหมือนคุณเนี่ย จะเลี่ยงกฎหมายคืออ่าคุณมาอ่า อ่าลงทุนกับผมแล้วคุณเอาสินค้าไปทำให้เห็นเหมือนคุณมาซื้อสินค้าไป เวลาศาลตัดสินเขาไม่ได้คิดอย่างนี้นะครับเขาคิดพฤติกรรมโดยรวม
อ๋อ
อืมดูที่เจตนา
นะครับ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
ดูเจตนาดูเจตจิตของคุณตั้งแต่แรกแล้วคุณพูดบนเวทีคุณโฆษณาแบบไหนไอ้ไอ้ตัวเนี้ยที่เขาบันทึกไว้เนี่ยจะเป็นหลักฐานมัดคุณ
อ่า ค่ะอ่าผู้การแต้มถึงบอกว่าให้คนมาแจ้งเยอะๆ จะได้ดูพฤติกรรมถูกไหมคะ
เยอะๆครับครับ
แล้วก็แยกกลุ่มผู้เสียหายเป็นกลุ่มๆ
อืม
เป็นกรุ๊ปๆ อย่างที่มีข่าวออกมาด้วย
ใช่ว่าว่าว่าเสียหายตรงแค่ระดับไหนระดับไหนจนถึงสองแสนห้าหรืออะไรต่างๆทุกอย่างมันจะมีความผิดของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับดังนั้นให้มาแจ้ง
แบบไหนอ่า ค่ะ ค่ะ ผู้การแต้มค่ะเมื่อกี้นี้ที่ผู้การแต้มบอกว่ามันเหมือนมันมีแยกระหว่างฉ้อโกง
ครับ
แต่พอจำนวนเยอะๆเป็นฉ้อโกงประชาชน
ครับ
เส้นแบ่งระหว่างฉ้อโกงกับฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันแบ่งด้วยอะไรคะจำนวนเงินที่เยอะหรือยังไง
ครับ คือคือฉ้อโกงสมมติผมฉ้อโกงน้อง คนเดียวเงี้ยเป็นฉ้อโกงแต่ถ้าคนเยอะๆจำนวนมากประชาชนได้รับความเสียหายเนี่ยเขาเรียกฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ อืม
เพราะโกงประชาชนเนี่ยมันจะเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ ถึงกับคุณจะชดใช้ค่าเสียหายคุณบรรเทาท่านเองแต่คุณ
ค่ะ
ยอมความไม่ได้
ค่ะ
ครับและมันไปเข้าหลักฐานกฎหมายฟอกเงินด้วยครับ
ทีนี้เห็นตั้งแต่ ค่ะ ค่ะทีนี้เห็นตั้งแต่ตอนสัปดาห์ที่แล้วว่าบิ๊กต่ายผบตรท่านใหม่เนี่ยก็สั่งการเลยว่าส่งหนังสือไปถึงปปงเลยว่าอายัดทรัพย์สินของบอสพอลไว้ก่อนเลยเพราะว่าเผื่อไว้ก่อน
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือทำถูกต้องแล้วถูกไหมคะ
เพราะมันเข้า ถูกต้องครับเพราะว่ามันเข้ามูลฐานของ กฎหมายฟอกเงินเพราะฉ้อโกงประชาชนครับเป็น
ครับ
ค่ะ
หนึ่งในมูลฐานยี่สิบแปดมูลฐานครับ
มีผู้เสียหายจำนวนมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
ครับ
มันสุดท้ายแล้วมันมีความผิดขึ้นมาจริงๆเอ่อทรัพย์สินที่อายัดเอาไว้ตรงนี้ก็สามารถมาไกล่เกลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายได้
มาก็ มาขายทอดตลาดและเอาเอาเงินตัวนี้มาเฉลี่ยทรัพย์
นะคะ
ครับ
ให้กับผู้เสียหายครับ
ครับ ขออนุญาตถามในมุมของดาราบ้าง
ครับ
เพราะหลายคนก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาเป็นเพียงแค่คนที่ถูกว่าจ้างมาโฆษณามาเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
หลายอย่างเขาก็แค่พูดตามสคริปต์
ครับ
เขาไม่ได้รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วแบบนั้นคือการชักชวนและเป็นการหลอก เขาก็คิดว่าทุกอย่างถูกต้อง เพราะว่าเขาก็เช็คมาแล้วว่ามีสินค้าจริงนะครับ ผ่านอย.
ครับ ครับ
สคบอนุญาตเคยได้รับรางวัล ภาพลักษณ์ทุกอย่างมันชวนให้เขาเชื่อแบบนี้
ครับ
ดาราเหล่านั้นมีโอกาสรอดไหมครับ
เอาอย่างนี้ก่อนผมอยากจะพูดเรื่องนี้ก่อนครับ
ครับ
ทุกคนที่เวลาถูกหลอกลวงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอันแรกครับคือโลภ
อืม ไม่เถียง
หลง
ครับ
รักตกใจลวงและไม่รู้
อืม
อันนี้หลักการ
โลภหลงรัก
หลงรักตกใจ
ครับ
รวงและไม่รู้อืม
ครับ และไม่รู้ครับคืออันแรกก่อนเวลาเราไปเอาดารามาเนี่ยเวลาคุณเห็นดาราเขามาบรรยายคุณภาพเนี่ยคุณก็เห็นแล้วเออกินยานี้แล้วหล่อเลยเนี่ยคุณเชื่อใช่ไหมครับ
หลายคนเชื่ออะหลายคนเชื่อครับ
ประชาชนเชื่อแล้วเชื่อชัวร์ตัวตนแล้ว
มีคนเชื่อ
อืม
อ่าสองผมรักและน้องเนี่ยผมรักน้องพิธีกรที่มาขายผมก็รักน้องผมรักน้องอยู่แล้วไง
อืม
ผมก็ก็เชื่ออีก
อืม
อ่ะ
ซื้อเพราะอยากสนับสนุนเขา
ไอ้อย่างเงี้ย อ่าเวลาคุณไปโฆษณาเขาก็ต้องเอาเชิญดารามาเพื่อจะได้ขายให้รู้ว่าคุณภาพแล้วก็เชื่อในตัวตนที่เขารักคุณแต่เวลาคุณไปคุณเอาละเห็นในจิตของคุณคุณบอกรับงานมาในการโฆษณาแต่เวลาคำโฆษณาที่ให้เขาพูดเนี่ยให้คุณพูดเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคำพูดนั้นเป็นการหลอกลวงเกินความจริงไหมถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าไอ้ที่เขาเขียนเขียนมาเนี่ยมันหลอกลวงแล้วคุณนำไปพูดคุณก็ผิดแต่ถ้าเกิดคุณไปพูดโดยที่มันอ่าอะไรนะไม่ผิดอ่ามันไม่ผิดอ่ะแบบว่าสินค้ามันถูกต้องไม่ไม่ถูกต้องคุณก็อาจจะไม่ผิด
อืม อืม
นะก็ต้องไปดูพฤติกรรมของคุณตั้งแต่แรกว่าคุณเนี่ยรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณไปโฆษณาเนี่ยมันผิดหรือไม่ผิด
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่รู้อะค่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ
ครับ
ก็ไอ้คำ
ว่ามีผู้เสียหายที่แบบ โอ้โฮ เป็นทุกข์ขนาดนี้ อย่างเงี้ยเขาไม่รู้
เออฆ่าตัวตงฆ่าตัว
เอาเอาเอา
เลย
ตาย
ก็ก็ก็คิดเอาว่าถ้าเกิดเขาบอกว่ากินแล้วเหาะได้เนี่ยคุณคิดว่าได้ไหมสมมติถ้ายกตัวอย่างอย่างเงี้ยแต่อย่างนี้คุณก็รู้อยู่แล้วมันเหาะไม่ได้แต่สมมติยกตัวอย่างเงี้ยคุณอย่างเงี้ยคุณก็แสดงว่าคุณก็ไปร่วมมือกับเขาแต่คุณก็กินแล้วบอกสุขภาพดีตามที่อย.เขาก็บอกมามันคุณก็อาจจะไม่ผิดแต่ถ้าคุณไปเขาเวลาเขาโฆษณาเขาก็ต้องเขียนให้มันพิสดารใช่ไหมแล้วคุณไปเอาคำพิสดารเนี่ยแล้วคุณมีความรู้อยู่แล้วคุณคุณเป็นมีคนมีชื่อเสียงคุณไม่รู้เลยไอ้คำไอ้อย่างนี้มันผิดหรือถูกเนี่ยถ้าคุณรู้แล้วคุณยังไปทำอีกคุณก็ผิด
ครับ
อันนี้ก็นับรวมไปถึงงานอื่น ๆ ด้วยสำหรับดาราคนอื่น
เออ
ๆ ด้วยที่จะรับงานพรีเซนเตอร์อะไรต่าง
ครับ เป็นกรณีตัวอย่างเลยอะ
ๆ ถูกไหมคะ
ครับวันนั้นผมไป
ถ้าพูดสรรพคุณเนี่ย อืม
ครับผมไปพูดไปไปออกรายการกับท่าน อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยท่านบอกเลยว่า
ครับ
คุณเป็นดาราคุณจะไปโฆษณาอะไรต่างๆคุณต้องดูคำที่โฆษณาด้วยมันเกินความจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกินความจริง นะและไม่เป็นความจริงอ่ะคุณก็ผิดถึงถึงคุณบอกว่าเขาจ้างคุณก็ผิด
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าแต่ละคำพูดของดารานักแสดงแต่ละท่านที่มารับจ้างเนี่ยพูดว่าอะไรถูกไหมครับ
ครับ โฆษณายังไง ครับครับแต่ก็
เพราะว่าถ้าสมมุติบางคน
ดารานี่ก็
ค่ะ
สามารถจะมาให้ให้การเป็นพยานได้ว่าสิ่งที่เขาได้เขียนได้พูดมาเนี่ย เป็นอย่างไรก็ถือว่าเป็นพยาน ไปจัดการกับคนที่มาหลอกลวงได้ครับ
ค่ะผู้การแต้มขาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาช่วงประมาณวันศุกร์นะคะว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามีบรรดาหลายท่านเลยนะคะดาราหลายคนที่ก็ออกมาชี้แจงออกมาพบกับตำรวจนะคะตรงนี้เนี่ยมีผลยังไงกับรูปคดีไหมหมายถึงว่าจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาบรรเทาโทษได้ประกันตัวอะไรมีผลไหมคะ
คืออันนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิคคือเวลามามาพบพนักงานสอบสวนก็จะมองว่าคุณเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหน
เออไม่มีใครหนีเลย
เวลา เวลาถูกแจ้งข้อข้อกล่าวหาก็จะใช้สิทธิ์ในการประกันตัวได้เวลาประกันตัวได้เนี่ยเวลายื่นประกันเนี่ยเขาจะพิจารณาอยู่สองสามเรื่องเรื่องแรก
ค่ะ
ความผิดความรุนแรงของคดีที่กระทำความผิด สองจะหลบหนีหรือไม่ สามคุณจะไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือไม่และก็หลักทรัพย์ในการประกันตัวดังนั้นถ้าเกิดคุณมามอบตัวหรือมาให้ให้ข้อมูล แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นมุมหนึ่งให้ตำรวจเขาพิจารณาหรือศาลพิจารณาว่านี่เขาไม่หลบหนีไง มันก็จะมีสิทธิ์ในการประกันตัวได้ นะครับ
ค่ะ ถ้ามองอีกมุมนึงอ่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิคครับ
ค่ะก็เป็นเทคนิคนะคะที่ทำให้หนักเป็นเบาได้ทีนี้สมมุติว่า
ครับ ครับ
มองอีกมุมหนึ่งถามผู้การแต้มว่าในมุมของทางฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหานะวันนี้ทางฝั่งของ ดิไอคอน เนี่ยค่ะถ้าเขาจะออกมาตอบโต้สมมติตอบโต้กับเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆในศาลอย่างเงี้ยเขา
ครับ ครับ
จะต้องตอบโต้ยังไงคะเพื่อเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
คือ คือเอาอย่างนี้ก็อันแรกก็เราก็ต้องคิดว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เมื่อศาลยังไม่ตัดสินนะครับจะ
อ่า
ครับ
ไปโทษไม่ได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เขาถูกกล่าวหาว่าการทำความผิด นะครับดังนั้นเวลามีผู้ กล่าวหาร้องทุกข์กล่าวโทษว่าคุณได้ทำผิดหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปแก้ตัวกับที่ศาลหรือกับตำรวจว่าสิ่งที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่พูด อย่างเช่นบอกว่า เขาไม่ได้ชกชักชวนมาลงทุนเหมือนคุณคุณดาราคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยผมไม่เคยเป็นนั่นเลยไม่เป็นผู้บริหารเลยไม่ทำอะไรเลยอย่างเช่นบอกตำแหน่งอะไรนะ นักแสดงผู้ ชักชวนการลงทุนไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นตำแหน่งอาจจะไม่เป็นทางการแต่เป็นตำแหน่งของคุณในที่รู้กันบริษัท ว่าคุณเป็นนักแสดงก็เป็นแน่นอนแต่ในคำว่าชักชวนการลงทุนนี่แสดงว่าคุณร่วมใช่ไหม ไอ้อย่างเงี้ยมันมันเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏเลย และคุณยอมรับตำแหน่งนี้ใช่ไหมว่าเป็นนักแสดงและเป็นผู้ชักชวนการลงทุน คุณรับเลยนะเนี่ย แล้วคุณบอกคุณไม่เกี่ยวได้ไง คุณเป็นผู้ชักชวนการลงทุน
แล้วถ้าตามคลิปต่างๆที่ถูกขุดอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ค่ะ คลิปว่าออกมาเยอะนะคะ ที่เป็น Digital Footprint
ก็นี่คือ พยานหลักฐานเลย
เข้าใจแต่ถ้าตัว
นี่เป็นพยานหลักฐาน
เจ้าตัวเขาบอกเขาพูดไปตามสคริปต์ผู้การแต้มสมมติเขาบอกแบบนี้
อ๋อไม่ได้ ไม่ได้ก็ผมบอกเลยครับคุณไม่รู้เหรอคุณบอกว่า เอ่ออย่างมีดาราคนหนึ่งบอกว่าผมเนี่ยเป็นมากกับพิธีกรคือผมเป็นหุ้นส่วน เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณบอกไอ้สคริปต์อย่างเงี้ยคุณเขียนเนี่ยคุณบอกว่าคุณตามสคริปต์ได้ไงเพราะคุณก็รู้ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นจริงแล้วคุณมาพูดได้ไง
อืม มี
เพราะคุณพูดนี่เพื่อจะให้คนเชื่อใช่ไหม
อืม ครับ
อ่า
แล้วพอพูด
แล้วคุณจะปฏิเสธยังไง
ครับ ผู้การครับ แล้วพอพูดถึงคำว่าผู้ชักชวนลงทุน
ครับ
คนที่ไม่ได้มีชื่อเสียง
ครับ
แต่เป็นพวกแม่ข่ายที่ไปชักชวนคนมาลงทุน มีลูกทีมเป็นร้อยๆ
ก็
เป็นพันๆคนแบบนี้ ก็มีโอกาสเข้าข่ายผิดหมดสิครับ
โดนด้วยโดนด้วยครับโดนด้วย
โอ้ เพราะ
ถือ
อันนี้
ฉะนั้นก็อาจจะมีอีกเพียบนะคือคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงนะ
ไปร่วมกระทำผู้กระทำผิด
แต่เป็นแม่ข่ายแม่ทีมที่ไปชวนคนมาลงทุนเป็นร้อยเป็นพัน
ครับครับ โดนโดนด้วย
ก็คือเหมือนทั้งกระบวนการในธุรกิจนี้อย่างเงี้ยเหรอคะ
โดนด้วยครับ
โอ้
โดนหมดแล้วครับโดนหมดแล้วครับ
อย่างนี้จะเข้าข่ายนอกจากฉ้อโกงประชาชนเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ไหมคะหรือเข้าข่าย
ก็เข้าครับว่า ต้องไปดูว่าเป็นพรบที่ขายตรงผิดเรื่องขายตรงด้วยนะครับและ ชักชวนการลงทุนก็ถือว่าเป็นร่วมการลงทุนก็ผิดด้วยเหมือนกันครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับโทษเนี่ย
คนคน อืมค่ะ
มันก็แค่ห้าปีแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระคุณชักชวนแต่ละทีเนี่ยมันต่างกรรมต่างวาระเพื่อเผลอติดคุกเป็นพันปีกันนะอย่าทำเป็น
โอ
อ่าเหร้อ
เล่นไปนะ
คือหมายถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนฟ้องแยกกัน
นับเป็นหนึ่งกรรม
ใช่
นับเป็นหนึ่งกรรม
ก็
โอ้โห
ก็ ก็คุณชักชวนครั้งก็กรรมนึงอะ
โอ้โห นี่บางคนมี
ใช่ไหมแต่โทษโทษครั้งเดียวเนี่ยไม่เกินห้าปีแต่คุณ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 ทำกี่ครั้งอะต่างกรรมต่างวาระและผู้เสียหายขนาดนี้คุณจะโดนเท่าไหร่อ่ะ
เป็นแม่ข่ายคุณผู้ชมบอกว่ามีลูกทีมเป็นร้อย
พอผู้เสียหายตอนนี้ประมาณอ่ะตีเลเซว่าเกือบพันถูกไหมถ้ารวมวันนี้อ่ะ
ครับแปดร้อยโดย
ผมว่า
แปดร้อยพันหนึ่ง
ประมาณ
เท่า
แต่
อืม
ที่ผม
ในระบบเนี่ยสามแสนนะที่อยู่ใน
เท่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยจากจากผมคุยผู้เสียหายคนหนึ่งบอกว่า
ครับ
หลายแสนคนน่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผู้เสียหายทั้งหมดหรือเปล่าตอนนี้ผู้การแต้มมี
ใช่
ก็ไม่รู้ละแต่ว่าก็ว่าถ้าเป็นผู้ต้องหาคุณคิดเอาอะไรกันต่างกรรมวังวาระมันจะผิดยังไง
ความ อืม อืมนั่นน่ะสิทีเนี้ยคนเนี่ยค่อนข้างสับสนนิดนึงค่ะมันมีว่าอ่ะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ไหมเข้าข่ายขายตรงไหมแต่เขาจดเป็นการตลาดขายตรงเออมันก็ดูจะ มีสินค้าด้วยจริงๆแล้วมันจะเอาผิดยังไงได้
คือการ เอางี้ครับการขายตรงนี้ขายได้
อืม
แต่ขายตรงนั้นต้อง จดบริษัท กับกระทรวงพาณิชย์และต้องได้รับอนุญาตคุณถึงทำการขายตรงได้
อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำตัวเนี้ย
ครับ
คุณก็ผิด แต่การขายตรงนั้นคุณต้องตรงไปตรงมานะ อย่างเช่น คุณขายบอกว่าอย่างนี้ แล้วคุณไปส่งไม่ตรงปก คุณก็โดนอีกแหละ
อืม คือมันมีรายละเอียดภายใต้
มันก็มีกฎหมาย มันมีมันมีกฎมีรายละเอียดเยอะมาก
อืม
เวลาศาลตัดสินเขาถึงจะเอาพฤติกรรมทั้งหมด
ครับ
แต่
ครับ
ไม่ใช่คุณพูด
เขาบอกเขา ค่ะ
พูดว่าตามรายละเอียดตามประกาศตามสัญญากันไม่ใช่ศาลก็จะดูเลย ดูภาพ
ค่ะ
อืม
รวมคุณทุจริตหรือเปล่า คุณตั้งใจจะหลอกลวงเขาหรือเปล่า การขายตรงมันตรงไหมสินค้า
อืม
ได้รับอนุญาตไหม
ค่ะค่ะ
การเสนอขายเกินความจริงไหมคุณภาพ
อืมอืม
อืม
เกินความจริงไหม
อืม
ครับ
คุ้มครองผู้บริโภคก็ต้องไปดูทุกอย่างได้รับ
ค่ะ
ครับ
กฎหมายทางออยหรือไม่ไอ้พฤติกรรมอันนี้แหละมันจะเป็นพยานหลักฐานมัดคุณว่าสิ่งที่คุณได้โฆษณาหรือคุณกระทำไปเนี่ยจริงหรือไม่
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ตรงหรือไม่ตามที่คุณขายส่งที่คุณพูดนั่นแหละ
ค่ะ ผู้การแต้มคะตอนนี้อะเรื่องขายตรงเราก็ได้รับความรู้แล้วแชร์ลูกโซ่เราก็มีบทเรียนมาโดยตลอดเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องเคสแชร์ลูกโซ่ใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากแชร์ลูกโซ่กับขายตรงแต่เคสเนี้ยดูเหมือนจะต่างออกไปอีกนิดนึงเพราะว่าเขาจดทะเบียนการตลาดขายตรงผู้การแต้มพอจะมีข้อมูลตรงนี้ไหมคะบางคนบอกว่าก็ถือเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะ
ครับ
อืม
การตลาดขายตรงนี่คือ
ก็ ไม่กฎหมายเขามีเขามีพรบกฎกฎหมายเรื่องการขายตรงมันต้องขออนุญาต
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยการขออนุญาตจะไม่เป็นไรมันต้องขออนุญาตอยู่แล้วคุณจะขายตรงบริษัทอย่างเงี้ยคุณต้องขออนุญาตอยู่แล้วแต่การขายตรงที่คุณขออนุญาตเนี่ยคุณขายตรงจริงหรือเปล่าแล้วคุณเอาการชักชวนการลงทุนมาร่วมกับการขายตรงเนี่ยมันถูกต้องไหมมันถูกกฎหมายไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปดูตัวนี้อย่าไปคิดว่าได้รับอนุญาตแล้วคุณถูกเลยไม่ใช่
ครับ อืม
มันต้องไปเกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรมของคุณอื่นอย่างอื่นอีกสินค้าถูกต้องไหมได้รับอนุญาตไหมสินค้ามาจากต่างประเทศเสียภาษีหรือไม่เดี๋ยวคุณจะโดนไหมว่าสินค้ามาต่างประเทศไม่เสียหนีภาษีศุลกากรแล้วมันเยอะอีกเยอะมากมันต้องตามมาเยอะ
ครับ ผู้การครับ มีคำถามมาจากคุณผู้ชมดีมากๆ แล้วบอกว่ามันคล้ายๆกับกรณีของ Forex ทรี ดี ก็คือคนที่ไปชักชวนการลงทุน หรือพวกแม่ขายพ่อขายต่างๆรีบ
อืม ค่ะ
ครับ
ออกตัวก่อนว่าสุดท้าย ฉันก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ผู้เสียหายเหมือนกัน
เออ แบบนี้เขาจะรอดไหม
อ๋อ
เขาก็ทำคนอื่นเสียหายไปเยอะนะ
ก็คือ
แล้วก็บอกว่าผมก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
เพราะเขาก็ต้องลงลงก่อนถึงไปชวนคนอื่นมาได้ถูกไหม
เออลงไปด้วยเหมือนกัน ครับ ใช่แบบนี้เขาจะรอดไหม
อ่าอ่าคุณคุณ คุณก็ต้องเป็นทั้งผู้เสียหายทั้งเป็นผู้ต้องหานะครับ
ครับ ก็คือต้องไปไล่ตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างนี้เหรอครับ
ก็ต้องดูแล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละคนอยู่ดีถูกไหมคะ
ก็ต้องต้อง ก็ต้องแล้วแต่พฤติกรรมอะครับ
โอ้โห แล้วอย่างนี้คดีมันจะไม่กินเวลาเป็นหลายปีเหรอครับ เพราะคนมันเยอะมาก ก็ต้องไปไล่ดูว่าคนนี้เป็นผู้เสียหายเหรอ
ก็เอาแค่เจ้าหน้าที่รับเรื่องก็เจ็ดสิบนายเมื่อวานอะ
ครับ
ไม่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 เป็นไรครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาเขาแยกการทำสำนวนได้เขาก็อาจจะไปร้องทุกข์ตามสถานีต่างๆอะไรก็ได้หรืออาจ
ครับ
สอบปากคำแล้วจะมารวมสำนวนกันยังไงก็ได้เดี๋ยวผบตรก็คงสั่ง
ครับ
แต่ถามว่าทำทันไหมทันไม่ไม่ยากหรอกครับก็สอบปากคำมาพฤติกรรมพฤติกรรมมาแล้วก็ ไอ้คนอื่นที่เสียหายก็มาลงชื่อไว้ถ้าพฤติกรรมคล้ายๆกันก็สอบเป็นแพทเทิร์นเดียวกันก็
ครับ
ก็ก็จบแล้วครับไม่
ค่ะ
คดีมหากาพย์ขนาดนี้
ยากแล้วครับ แต่เพียงจะต้องหาหลักฐานไอ้หลัก
ครับ
อืม
ฐานที่บริษัทหรือหลักฐานที่จะมัดตัวอันเนี้ย
อืม
อันเนี้ยอาจจะต้องใช้เวลาครับ
ครับ ขออนุญาตครับผู้การครับ คดีมหากาพย์แบบนี้มีโอกาสจะจบภายในปีหน้าไหมครับ
ผมไม่จบนะปีนึงจบต้องจบอยู่แล้วแต่ผมเป็นห่วงอย่างนี้ครับพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ใช่มีบริษัทนี้บริษัทเดียวคุณไปตรวจสอบอะเดี๋ยวจะโดนกันอีกเยอะ
เริ่มมีกลิ่นแปลกๆมาของที่อื่นๆด้วยเหมือนกันเอ่อเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นรายการเลยผู้การฯแต้มบอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้า
ครับ
ดี เอส ไอ ก็ได้แต่บางคนบอกว่าถ้าเข้าดี
ครับ
เอส ไอ มันก็อาจจะทำให้เอ่อเรื่องมันเอ่อรวดเร็วแล้วก็มีการเดินหน้าต่อร่วมด้วยช่วยกันนะคะดีกว่าหรือเปล่า
ไม่เงียบหายไป
มัน
คะ
คือคือเข้าจะ ดี เอส ไอ ก็ได้แต่ว่าอธิบดี ดี เอส ไอ เขาต้องเข้าประชุมว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่
อ่า
ผมเนี่ยไม่เคยแบบว่า ต้องอะไรต้องไปอยู่ ดี เอส ไอ นะ
อืม
จริงๆตำรวจมีศักยภาพมาก
ครับ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนนี่เขาเยอะ
กดเก่ง
ดี เอส ไอ มีพนักงานสอบสวนกี่คนนะ คุณจะสอบยังไงให้หมดนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้เขาระดมพนักงานสอบสวนเป็น
เดี๋ยว
ห้าร้อยคนยังระดมได้เลย
อืม มาช่วยกันนะ
ระดมพนักงานสอบสวนพันคนยังทำได้เลยเพราะพนักงานสอบสวนทั่วประเทศมันมีตั้งเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ดี เอส ไอ มีพนักงานสอบสวนกี่คนนะ
อืม
ห้าสิบคนถึงหรือเปล่าทั้งทั้งทั้ง ดี เอส ไอ อ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจ้าที่ตำรวจร่วมด้วยช่วยกันอาจจะเร็วกว่า
ดี เอสไอมี ใช่ไหมอ่าแต่ว่าดี
ครับ
เอส ไอ อาจจะมาช่วยในเรื่องการหาข้อมูล
อืม
ในเรื่องการที่จะ
ค่ะ
ไปสืบค้นหาข้อมูลอะไรที่มัน ยุ่งยากและช่วยเร็วกันนะอาจจะได้
ได้ค่ะเอ่อ
ผมว่าดีกว่า
ได้ค่ะผู้การฯแต้มท้ายที่สุดฝากเตือนประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งในการป้องกันในเรื่องของการลงทุนสั้นๆนิดเดียวได้ไหมคะ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับเวลาเวลาเราจะไปหลงเชื่อใครเนี่ยคืออย่าหลงจำคำพูดคนสวยหรู สวนสวยหรูการลงทุนแล้วมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะต้องดูแผนการตลาดเขาต้องดู หาความรู้ ที่ปรึกษาหาที่ปรึกษาว่าไอการ ลงทุนอย่างเงี้ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับต้องไปไปดูเรื่องนี้ครับและตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียด ระวังการชักชวนที่เกินความจริง อันนี้สำคัญที่สุดครับ
ครับ
ถ้าถ้าเราทำนี้ได้เราก็ไม่ถูกหลอกลวงแล้ว
ได้ค่ะ
ครับ
ก็อย่าไปหลงอย่าไปรักอย่าไปเชื่อคน
อย่าโลภมากเกินไป
ที่ที่เราคิดว่า เเป็นคนดีอ่ะบางทีเราต้องคิดไว้ก่อนเวลาจะทำอะไรต้องคิดก่อนคนอื่นไม่ดีก่อน
อ่ะ ให้มีความระแวดระวัง
คิดก่อนว่าเขาจะมาหลอกลวงเราก่อน
ครับ
ถ้าคิดอย่างนี้เราจะตั้งสติได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
อ่ะก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ
คนเลยขอบคุณนะคะผู้การฯแต้มที่เข้าสายกับเราวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ